ถ้าหนูเข้า
หมดเลยนะคะ
ก่อนแกะดูก่อน แม่เมียผู้ใหญ่
จำแม่นนะ
แม่คนต้อง
อันนี้เมียผู้ช่วย
ครบไหมเนี่ยครบไหมครบครบ9 ซองอ่ะ นะ
บ้านไหน
ดูก่อนนะ
ลุง
เดี๋ยวทางใน ลุงขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเพื่อน
อันนี้ อันไหนเนี่ยยังไงก็ถ้ามันยาวไปไปตัดนะย่า
โอ้ดีใจใหญ่เลย
ตาไหล
นางรำ9 คนนะครับที่มานะครับหารนะครับหารกับคนรถด้วยนะครับหารด้วยนะครับ หารกับโชเฟอร์นะครับคนละครึ่งนะครับ ครับ
คุณอันนี้ทำบุญ ทำบุญตาสี
นางรำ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 เราไปถ่ายรูปก่อนเร็วนางรำนางรำถ่ายรูปก่อนเร็ว มานางรำยืนหลังครับยืนหลัง
สวัสดีครับ
ไม่มีใครไปรับนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา
เป็นทำ
บนต่อ
อันนี้อยู่ทำเอกสารพวกนี้
บนต่อ
ครับ
เดี๋ยววันที่17วันที่17มารับเงินแล้วก็มา
ครับ นี่ร่วมทำบุญทาสีนะครับทุกครับคุณแม่นะครับ
ร่วมบุญทาสีองค์ปู่นะคะ
หายรีบมาเลย
นะครับ
เป็นปัจจัยร่วมทาสี
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ปู่
นางรำมาถ่ายรูป
นางรำถ่ายรูปเลยลุงด้วย
ลุงพลยืนด้วย มันอยากดูถูกดี
กล้องใครถ่ายล่ะกล้องแม่อยู่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาในนี้นะ เดี๋ยวไปหาเอาในนี้
เดี๋ยวแม่ไปหาเอาในนี้นะ
มานี่ เดี๋ยวจะเป็นหลานสะใภ้
มีแต่คนจองคนนี้
ถ่ายรูปไปรูปถ่ายรูปไป
เอาแล้วเอา
มานี่เปรี้ยวมานี่ลูกมาทางนี้มาทางนี้มาหา
ไงหลานชายอยู่เนี่ย
เมทีจะได้ลูกเคยแล้วอ่ะสัน
หลานสาวก็มีหลานสาว
หนึ่ง
สอง
action ครับสวยงามมาก
สวยงามมาก
ขอบคุณแม่มากๆนะครับสาธุขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงนะครับ แม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็นางรำนะครับค่ารถหารกันนะครับที่ซองที่นี้นะครับ หารกันคนละครึ่งนะครับ ไปเรากินข้าวกัน
ฝนตกไม่ถึงนาที
ย่ามีอะไรจะ
กลับเลยป่ะครับ
เดี๋ยววันที่
ไปละมา ปัดออก
เดี๋ยว คุณแม่บอกว่ามีข่าวดีอีกแม่พูดเลย
บนต่อบนต่อ
จ้าจ้า
หลังสงกรานต์เลย ไอ้ก่อนสงกรานต์หรือหลังเนี่ย
กี่คนแม่
ต่อ19 คน
โอ้โห
ขอบคุณแม่มากๆเลย
นี่ครับ
นี่นะคะก็สงกรานต์19
คนบนไว้ ให้ ปู่ไปเตะปากลูกชายเลิกเหล้า
อ้าว โอ้ชักพวงมาเทือนอยู่ข้างหลัง เตะปากครับผม
เต็มเลย
อันนี้เรื่องจริง โอ้ยลำบากใจ
ให้สำเร็จ
หาได้เท่าไหร่ส่งลูกหมด
ให้แม่สู้ๆด้วยครับแม่สู้ๆใจดีครับ
นี่ก็กลางร่มให้คุณแม่นะฮะ
จ้า
เดี๋ยวฟังยาต่อ
ไว้นางรำครับนางรำเตรียมโกทูครับ
ก็ดีใจ
ย่ามาตรงนี้ด้วย
กลับครับ
ลุงโทรตามตั้งแต่เมื่อวาน
นางรำ
แล้วก็วันนี้ก็โทรสองครั้งบอกให้
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณ FC ที่
ใจคือหลายกล้องพี่
นางรำเรา
มีแต่คนฝาก
ชาวบ้านแล้วก็
ย่าอย่าร้อง
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจมากที่ได้
พี่เฟื่องขยับมา
ขึ้นรถหรูมา
เอาขึ้นรถหรู
ลุงบอกว่าให้เหยียบ200
เหยียบแค่180เอง
โอ้ยย่าก็
ย่าเหยียบเบรก
ย่าเหยียบเบรกย่าเหยียบเบรกสุด ตั้งแต่
แม่ไปตัดเอาเด้อคลิปรำไปตัดเด้อแม่
เก่งมาเลย
ใช้คายมาเตอร์ตัดให้เสือสอนก็ได้แม่
เห็นรถสีขาววิ่งมาอย่าง
รู้สึกจากย่าอาชี
จ้ะเนาะขอบคุณค่ะย่าเนาะค่ะก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ได้งานค่ะก็ดีใจมาก
มา10 รอบก็ได้เนาะ
มานอนที่บ้านนางรำก็ได้
ค่ะ
ค่ะเรามีบ้านนางรำได้ไง
มีแม่อ้อมนะคะ
นอนที่นั่นก็ได้
ลูกสาวยาชินะคะ
เช็ดน้ำตาเช็ดน้ำเข้าตา ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้น
ครับนางรำครับผู้โดยสารนะครับนางรำเตรียมขึ้นรถนะครับ
อ้าวไม่ทานข้าวก่อนเหรอคะบอส
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปทานข้างนอกครับ
หัวใจสั่นเลย
ทานนอก
ไปทานข้างนอกนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวพาภรรยาไปทำบุญต่อ
นาทีย่าบนก่อน
ได้อ่ะไป
นี่นะคะ
อะไรคะลุง เป็นเข่งเลยเหรอจ๊ะ
ใช่งอเป็นเข่งเลย
บ้าน
เอ้าโอ้ทำไมไปยืนอยู่ตรงนั้น โอ้
ร้อนร้อน
ร้อนอุ้ยไม่ใช่โอ้นะเป็นลุงนะครับ เป็นพ่อโอ้
หายเลย
แม่รู้ไหมว่าเมื่อกี้ได้เกิดอะไรขึ้น รับอยู่ฝนตกแล้วฝน
ย่า
ไม่เห็น
ให้เราแบบ
ใช่
แต่ว่าตอนที่เราแบบ
เข้าตานะ ครับขอแสดงความยินดีครับกับเจ้าของบ้านใหม่ครับ หลบหลบหลบ หลบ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 ก่อนหนึ่ง
ครับขอบคุณนะครับ
ครับขอให้พี่หนึ่งรวยๆนะครับพี่ นะครับ
รวยอยู่แล้ว
ขอให้รวยแล้วรวยอีกรู้ว่ารวยอยู่แล้ว
นี่นะคะตอนนี้ป้าย่าก็บนไว้นะคะ ย่าบนต่อ
ย่าก็ลืมแล้วไม่เห็นตรงที่จุดเลย
อ๋อบน
ถ้า FC ถูกแล้วจะมาทำบ้านให้
บนให้ตัวเองก่อนไหม ให้ตัวเองก่อนไหม
มาทำบ้านให้ YouTube
อ๋อ เอา
ขอให้ได้ไวๆ
ครับบนต่อนะครับ
น่าจะมีนางแบบเนาะหมายแบบ
นางแบบก็พวกแม่นี่เด้
โอ้แม่พีแม่เท่าพีนะฮะ
เท่าพี วันนี้จะลุกเลย
ครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นบอกว่า โอ้โหมีลูกจะมีลูก
ฮะ อะไรนะ
จะมีดองเนี่ย
ใช่ใช่ไหมใช่ช่างพง
จะมีดองเหรอ
เมื่อกี้เต็มเลย
ดองตัวแล้ว
เป็นให้น้องโฟ
เลยนะ
ร้อน
แบบนี้ค่าดองแพงแน่นอน
ไม่เป็นไรมาเอาเลยก็ได้
ดองแล้วบอก
เอาเลยก็ได้
มีรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
นะคะยาชีก็บนไว้นะคะ
แปลกอะไรครับ
ตอนลำฝนตก
แปลกไหม
แปลกไหมคนลำ
ขนลุกเลยนะ
คนลุกเลยก็เปียกนะ
ไหนแม่ลุกตรงไหนแม่
ฮะ
ลุกตรงไหน
เอ้า แม่ออฟไม่เปียก
รู้ไหมนี่ผ้าถุงไม่เปียกเขาเปียกกันหมดนะ
ผ้าถุงแม่ออฟไม่เปียก
สวยตรงไหน อ๋อตรงนู้นบอก
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้จะเดินทางกลับกกอกเลย
นาทีบอกว่าจะรีบกลับเลยเพราะว่าบอสบอกว่าด่วนก็จะกินแกงหน่อไม้ก็ไปกินที่กกอกนู่นแหละ
พี่นาทีอย่าพานางรำซิ่งเลยเด้อ
ซึ่งศึกษารู้ไหมยาชีเหยียบเบรกมาตลอดทาง
เหยียบเบรก
ซิ่งเขามา
อ่ะนี่ก็ให้เห็นบรรยากาศ
ไม่ได้แล้วกึ่งมาตลอดทาง โอ้โหแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่ได้ขี่รถ
ที่เอากลับเพราะอะไรวะขากลับอีก5 คลิปใช่ไหม
นิ่มมาก
ขากลับอีก5 คลิปดิ
เหมือนเราไม่เจอกันนะ
มาถึงบ้านอีก5 คลิปดิ
ไม่เจอกันนาน
ในรถวะในรถ
ในรถบนรถ กี่ทั้งวันนะวันนี้
ก็ไม่เจอกันนานนะครับ
เจอกันนานเลยนะ
ดำนาเสร็จยังครับดำนาเสร็จยัง
เสร็จพอดีเสร็จพอดีก็มีงานเลย
ครับผม ก็เป็นห่วงแต่พี่นาทีนะฮะ ไปกกอก